ลูกค้าท่านใดต้องการรถเรามีสต็อกให้ลูกค้าเลือกนะครับ สต็อกเราเยอะที่สุดในประเทศแล้วนะครับผมมีทั้งสีดำ สีเขียวมิ้นท์และก็สีขาวมุก มีครบทุกรุ่นย่อยนะครับ มีทั้ง 3 รุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็น Cargo Deluxe Cargo Cruise และ Cargo Cruise Turbo ขับ 4 นะครับผม ภายในห้องโดยสารใหญ่ ขนาดตัวรถ กว้างขวางทุกคัน ออปชั่นแน่น ๆ จัดมาให้แล้ว ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง 2 ด้านสำหรับรุ่นตัวท็อป เปิดจากรีโมทได้หรือเปิดจากที่ตัวรถได้ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น เปิดง่ายและปิดง่ายนะครับ สีเขียวมิ้นท์ กดเบาๆก็ปิดแล้วนะครับผม ประตูสไลด์ไฟฟ้า ได้นิ่มๆ ปิดด้วยระบบ soft close ดูดเบาๆ สะดวกสบาย ให้ความสะดวกสบายกับผู้ที่ต้องการใช้งาน ในเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้าน สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ